สัปดาห์ที่ 30 หน่วยเรารักประเทศไทย เรื่องการแต่งกายชุดประจำชาติ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนเลย ก่อนอื่นนะคะ คุณครูน้ำมนต์นะคะ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ท่านผู้ปกครอง แล้วก็สวัสดีปีใหม่เด็กๆทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีปีใหม่ปี 2565 นะคะ ขอให้ปีใหม่นี้นะคะ เป็นปีที่มีความสุขนะคะสำหรับผู้ปกครองทุกๆท่านเลย แล้วก็เด็กๆทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูน้ำมนต์ เราก็กลับมาเรียนออนไลน์กันเหมือนเดิมนะคะ ช่วงนี้เราเรียนออนไลน์กันไปก่อนนะคะ โดยการเรียนทางซูมแล้วก็ทางคลิปวิดีโอนะคะ ที่คุณครูส่งให้เนาะเดี๋ยวเปิดเทอมเร็วๆนี้เดี๋ยวเราเจอกัน เดี๋ยวเราได้มาเรียนกันที่โรงเรียนนะคะ ค่ะและสำหรับวันนี้เรานะคะจะมาเรียนรู้กันก่อนดีกว่าว่าเราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรกันนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันพุธที่ 5 เดือนมกราคม พศ 2565 ค่ะ และในสัปดาห์นี้นะคะเป็นสัปดาห์ที่ 30 นะคะ สัปดาห์ที่ 30 มีชื่อหน่วยว่า เรารักประเทศไทยค่ะ และในวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องการแต่งกายชุดประจำชาติไทยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันแล้ว เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมาย รักสามัคคี ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี พระเริงประเทศชาติไทยทวี มีชัยชโย การปฏิบัติตนเมื่อได้ยินเพลงชาติไทย 1. เมื่อมีการชักธงชาติขึ้นและลง ให้แสดงความเคารพด้วยการยืนตรง หันหน้าไปทางเสาธง อาคาร หรือสถานที่ที่มีการชักธงชาติขึ้นและลง จนกว่าจะเสร็จสิ้น 2. ในกรณีที่ได้ยินเพลงชาติ หรือสัญลักษณ์การชักธงชาติ จะเห็นหรือไม่เห็น ให้แสดงความเคารพด้วยการหยุดนิ่งในอาการสำรวม จนกว่าการชักธงชาติหรือเสียงเพลงจะสิ้นสุดลง
เด็กๆรู้หรือไม่คะ ชุดประจำชาติอย่างเป็นทางการของไทย รู้จักกันในนาม ชุดไทยพระราชนิยม โดยชุดประจำชาติสำหรับสุภาพบุรุษ เรียกว่า เสื้อพระราชทาน มีลักษณะคอเสื้อตั้ง เร็วคอเสื้อเข้าฉาบอก คลิบรอบคอ ฉาบอก แขนเสื้อ หรือรอยพับแขนเสื้อ กระดุมกลมแบน5 เม็ด คลุมด้วยผ้าสีเดียวกันกับตัวเสื้อ มักเจาะกระเป๋าเสื้อที่แนวเหนือกระดุมเม็ดล่างสุดเล็กน้อย ข้างละ1กระเป๋า กระเป๋าด้านบนตรงอกซ้าย1กระเป๋า หรืออาจจะมีมากกว่านั้นหรือไม่มีก็ได้ ตัวเสื้อมีทั้งแบบแขนสั้นและแบบแขนยาว สำหรับสุภาพสตรีจะเป็นชุดไทยที่ประกอบด้วยสบายเฉียง ใช้ผ้ายกมีเชิง หรือยกทั้งตัว ซิ่นมีจีบยกข้างหน้า มีชายพก ใช้เข็มขัดไทยคาด ส่วนท่อนบนจะเป็นสบายจะเย็บให้ติดกับซิ่นเป็นท่อนเดียวกัน หรือจะมีสบายห่มต่างหากก็ได้ เปิดบ่าข้างหนึ่ง ชายสบายคลุมไหล่ ทิ้งชายข้างหลังยาวตามเห็นสมควร
และนี่ก็คือเรื่องการแต่งกายชุดประจำชาติไทยนะคะ คุณครูก็ขอสรุปนะคะ ชุดประจำชาติคือชุดที่แสดงความเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละชาตินะคะ ชุดประจำชาติไทยบ่งบอกถึงความเป็นไทย มีทั้งชุดไทยสำหรับเด็ก ชุดไทยสำหรับผู้ชาย และชุดไทยสำหรับผู้หญิงค่ะ และนี่ก็คือใบงานสำหรับวันนี้นะคะ เป็นใบงานออนไลน์นะคะ อย่างแรกเลยให้เด็กๆเขียนชื่อพิมพ์ชื่อใส่ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมช่องชื่อนามสกุล แล้วก็ชั้นให้เรียบร้อยนะคะ หรือถ้าเด็กๆยังพิมพ์ไม่ได้ก็ให้ท่านผู้ปกครองนะคะ ช่วยพิมพ์ชื่อนามสกุล แล้วก็ชั้นของเด็กๆลงไปนะคะ เมื่อใส่ชื่อเสร็จแล้วก็มาทำด้านล่างนะคะ ด้านล่างเขาบอกว่าให้นักเรียนวงกลมล้อมรอบ ชุดประจำชาติไทยและระบายสีให้สวยงามนะคะ ทำยังไงก็คือกดตรงกลางนะคะ ตรงสีฟ้าตรงนี้นะคะ และเมื่อเด็กๆกดลงไปแล้วก็จะขึ้นแถบสีด้านล่างนะคะ เด็กๆก็สามารถลงมือระบายสีได้เลยนะคะ ก่อนระบายสีก็ต้องวงกลมล้อมรอบชุดประจำชาติไทยก่อนนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว เด็กๆก็กดปุ่มตรงนี้ด้านล่างตรงนี้นะคะ finish ก็คือเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก็ส่งเสร็จใบงานของเด็กก็จะมาขึ้น ในไฟล์งานของคุณครูเลยนะคะ ครูก็สามารถตรวจและให้คะแนนเด็กๆได้ เลยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ และเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ